หมื่นสามพันห้ายก แดงทีเด็ดสวรนุชฟังไว้ด้วยน้ำเงินอินทรีเหล็กสิทธิ์ครูเยี่ยม สังเกตนวมนะครับนวม คู่นี้ชุดมรดกเลยนะครับมรดกชุดเล็กเกรดเอเลย ชกเวทีค่ายสุรานารีเนี่ยครับเก็บสองร้อยบาทนะครับ
ยังถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่นะครับ ไม่ดึกนะครับวันนี้ ก็คงจะไม่ถึงตีหนึ่งนะครับ จบ
ชกเต็มที่เลยลูกออกอาวุธเลย
นักมวยชกเสร็จนะครับมารับรางวัลด้วยนะครับ อยู่กับเจ๊เปิ้ลนะ ผมจะได้ ตรงผู้บรรยายนะครับนักมวย ชกเสร็จรับรางวัลได้เลยนะครับ
ยก ที่สามครับไปกับหมื่นสามนักมวยชกให้เต็มที่เลยลูก
นักมวยชกเสร็จนะครับมารับ รางวัลด้วยนะฮะ กับเจ๊เปิ้ลนะครับตรงโต๊ะผู้บรรยายนะฮะ
ยกที่สามหมื่นสาม อีกทีเดียวเดินนะครับ อีกทีเดียวเดิน นี่แหละครับสุดยอดคุณเล็ก ตี เอาละครับ เดินตี อีกทีเดียวตี ตี ทีเดียวตี อีกทีเดียวเดินนะครับ อีกทีเดียวเดินนะครับ ทีเด็ดตี ทีเด็ดตี
ความฉลาดจะของยังประมาณลูก ไปเลยลูก จะประมาณจะประมาณไม่ได้แล้ว
เนี่ยอินทรีเหล็กยังไม่ละความพยายามครับ ช่วงท้ายปลายยกสุดท้ายแล้วเนี่ย จบยกสุดท้ายครับ